สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Link To Go นะฮะ มีคนขอมาขอให้ test นะฮะ การ heat ดูด้วย โฟร์ เค นะครับ เรามาดูกันว่ามันได้กี่นาที มันถึงจะ heat และตัดเนาะอืม ก็อันนี้จะบอกว่าเรา test ให้แล้ว ผมเพิ่งเปิดรายการทีหลังนะฮะ เนี่ยดูจากเหงื่อ ห้องนี้อบนะครับ วันนี้คือร้อนมาก ตอนนี้ประมาณ ก็อันนี้ก็เสร็จประมาณเกือบห้าโมงละ อ่า นะครับ มาเดี๋ยวมาไปดูคลิปตอนที่ผม test กัน ครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เรื่องการ heat นะฮะเอ่อพอดีมีคนแจ้งไว้ในคอมเมนต์ว่าตั้ง โฟร์ เค เป็น สามสิบ แต่ผมอะตั้งเป็นแบบพอไว้ใช่ไหมฮะ ทีนี้พอเป็นพอเนี่ยผมได้แค่ ยี่สิบห้า เฟรมไง เนี่ยสูงสุดละ อืม ผมไม่ได้เข้าไปตั้งอะไรลึกกว่านี้นะ อืม เอาแค่ตรงนี้ละกันเนาะ ดูว่าจะ heat ไหม เพราะว่าที่คอมเมนต์ไว้คือสาไอ้ยี่สิบนาที โฟร์ เค heat เนาะ อ่า เดี๋ยวผมลองดูบ้างดีกว่า วันนี้อากาศร้อนสุดๆพอดีเลย โอเคไหม โอเค เราสตาร์ทไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน ผมไม่มั่นใจว่าจะถ่ายตอนที่มัน heat ได้ไหม แต่พยายามคอยสังเกตแล้วกันว่าไอตัวอุณหภูมิมันขึ้นตอนกี่นาทีนะ ลองดูนะครับ ตอนนี้ประมาณ สาม นาทีก็เริ่มอุ่นๆละ ตรงนี้หลังเครื่อง เออ ลืมบอกนะฮะ ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะ เวลาถ่ายวิดีโอพยายามเปิดอย่างนี้นะครับ มันระบายความร้อนได้ดีกว่านะ อืม ถ้าปิดหน้าจอบางทีมันปิดไว้ตรงนี้ไง เปิดมาอย่างนี้ครับ อ่ะ มีเสียงแมวกัดกัน ตอนนี้ สิบห้า นาที ก็อุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ร้อนละ แต่มันก็ยังจับได้นะ อืม โฟร์ เค ยังไม่เตือน ยังไม่เตือน เดี๋ยวลองดูว่าตัดเลยหรือเปล่า หรือมีเตือนก่อน นี่ผมนั่งมา สิบห้า นาทีนะ เหงื่อแตกแล้วเนี่ย แบบไม่เปิดพัดลมไง เราอยากอบเลย คือในห้องบรรยากาศคือมันอบมากตอนนี้ แต่เสียดายผมไม่มีตัววัดอุณหภูมิให้ดูเป็นหลักฐาน แต่คือมันร้อนเนาะ อันนี้มันเมษา อืม วันนี้วันที่อะไร วันที่หกเมษาครับ ก็หลายคนก็น่าจะรู้ว่าวันนี้มันร้อนมาก ผมเลยลองเทสเลยตอนเนี้ย อันนี้ก็ประมาณ เอ่อ บ่ายสี่นะ อืม เอ้ย เตือนประมาณสัก สิบหก นาทีโดยประมาณนะ ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นตอนไหนเมื่อกี้อัดวิดีโออยู่ เริ่มละ เริ่มเตือนฮีทละ สิบหก นาที ลองดูว่าครับว่า ยี่สิบ นาทีเขาตัดหรือเปล่า แต่เนี่ยขึ้นมาละ สิบหก นาที โดยประมาณ ขึ้นเตือนละฮีท มาแล้ว เฮ้ย อ๋อ เอ้ย นี่เราดูง่ายขึ้นนะ เห็นไหม มันจะขึ้นเป็นสีขึ้นมาเนี่ยขาว แสดงว่าถ้ามันขึ้นเต็มเม็ด แสดงว่าคงน่าจะตัดเนาะ แต่เนี่ยเราพยายามสังเกตดูนะฮะ อ่า เผื่อใครใช้ถ่ายอยู่เนี่ย โฟร์ เค นะครับ แต่ผมว่า Full เอช ดี เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีครับ ผมว่า Full เอช ดี ไม่น่าจะร้อนง่ายเนี่ย เนี่ยขึ้นละหนึ่งเม็ด อ่ะ ผมลองถ่ายยาวๆ แล้วก็ตัดข้ามไปแล้วกันนะ ตัดต่อดูว่ามันขึ้นเป็นเม็ดไหม ยี่สิบแล้วนะครับ ยี่สิบนาทีแล้วยังรอดอยู่ นะเห็นไหมขึ้นปึ้ง สองเม็ด แสดงว่าถ้าเกิดขึ้นสุดเม็ดนี้ก็น่าจะตัดใช่ไหม ผมว่าของผมน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบห้า ไม่ก็ สามสิบ นาทีแหละ ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้า Full เอช ดี นี่หลายคนน่าจะทราบคือถ่ายได้ชั่วโมงหนึ่งเนาะ หรือว่าเมมเต็มนะ หรือแบตหมดก่อนนั่นเอง โดยเฉลี่ยนะ ผมสังเกตนะ ประมาณ หนึ่ง นาที หนึ่งถึงสอง นาทีจะขึ้น หนึ่ง เม็ด อืม เมื่อกี้ประมาณ ยี่สิบสอง นะ เดี๋ยวลองดูว่า ยี่สิบสาม ขึ้นไหม หรือว่า ยี่สิบสี่ เลยนะ แต่อย่างนี้ก็ดีนะ เรายังเห็นก่อน เฮ้ย มันจะจะตัดหรือไม่ตัดอะไรเนาะ เออ แต่ผมก็กลัวกล้องพังนะ แต่ว่าเอาจริงเอาแค่ให้รู้ว่า เฮ้ย เกือบสุดแล้วมันได้กี่นาที เท่าที่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่า ยี่สิบสี่ จะขึ้น โอ้ เกือบ ยี่สิบสี่ ประมาณนาทีกว่าเนาะ มันจะขึ้นทีละเม็ด นี่เมื่อกี้เห็นคาตาเลย เนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง อืม สี่เม็ดละ มันทั้งหมด เก้า เม็ดใช่ป่ะ ร้อนจริงๆ ไม่เปิดพัดลมช่วยนะ อันนี้เอาตรงเลย ผมนั่งเนี่ยร้อนมากเลยดูเหงื่อแตกแล้วเนี่ย โอ้โห ได้ สามสิบ นาทีแน่ๆละ ยังไม่เต็มนะ ดูขึ้นมา แต่ร้อนนะ เออ ก็ไม่ได้ร้อนจีอะไร คือจับได้อะ จับได้อยู่ ตัวเลนส์ก็ไม่ร้อน เลนส์ไม่ร้อนนะ ตัวกล้องอะร้อน อืม โอ้ เหล็ก เหล็กตรงเนี้ยคือรู้สึกเลยอะร้อน สามสิบ นาทีแล้วอะ ผมว่าได้ประมาณ สามสิบห้า ก็ประมาณ เอ่อ สาม หนึ่งนาทีใช่ไหม หนึ่งนาทีครึ่ง หนึ่งเม็ด สองเม็ดก็สามนาที ผมให้ประมาณ สามสิบห้า สามสิบสี่ อ่ะ เออ สามสาม สามสี่ สามห้า ประมาณนี้ อ่า ตอนนี้นะ เราเห็นความเปลี่ยนแปลง เฮ้ย ผมว่าถือว่าดีมากนะ ขึ้นขาวๆเสร็จปั๊บ ใกล้ละ มันขึ้นเหลืองก่อน ว่าถ้าขึ้นแดงก็น่าจะตัดใช่ไหม อืม เป็นการเทสที่โหดมากเลยเนี่ย อุ้ยร้อนมากอะ ตอนนี้ร้อนจีละ อืม เหล็กนี่ไม่น่าจะจับได้อะ โอ้ย ร้อนเลยแหละเหล็ก ณ ตอนนี้จะ สามสิบแปด แล้วนะฮะ ยังได้อยู่นะครับ อีกนิดนึง โอ้โห เกินคาดเกินเป้าที่ผมตั้งไว้ สามสิบห้า เนาะ อืม ถ้าได้ประมาณ สี่สิบ หรอ แล้วตัดก็โอเคนะ นี่ผมไม่มีพัดลมช่วยเลยนะ บอกก่อนนะ หาว่าเรา อุ้ย นู่นนี่ช่วยเหลือเปล่าไม่นะ นี่คือร้อนมากอ่ะ อืม แต่นี่ไม่ได้ตากแดดนี่คือ แต่อากาศมันไม่ได้โฟลว์นะในห้องนี้ คือต้องบอกว่าอากาศมันไม่ได้ถ่ายเทนะครับ ร้อนมาก อบอ้าวเลย ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วแม่ ขึ้นละเนี่ยกระพริบแดงๆเลย โห ฮีทมากละ แค่นี้พอเนาะ ประมาณเนี่ย สามแปด สี่สิบอะ ถ้าลากได้ ได้ยินเสียงไหม อะไรตริงเมื่อกี้ อ่ะพอเรากดหยุดปุ๊บก็มันก็เริ่มลดลงมาลดอุณหภูมิ ถ้าเราไปเป่าพัดลมก็โอเค ปกตินะฮะมันก็ช่วยได้นะฮะ อืมอ่ะแล้วลงละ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  โอเค ประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ่ายไปประมาณเมื่อกี้สามสิบแปดนาที เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับนามสกุลขึ้นมาละ เอ็ม พี โฟร์ เหงื่อ เหงื่อแตกซิกนะฮะ บอกแล้วห้องนี้คือร้อนมากนะครับ อืม เพราะว่าข้างในเป็นห้องแอร์ แต่นี่ผมอยู่ตรงเนี้ย มัน มันไม่ได้ระบายความร้อนอะไร เนี่ย ประตูก็แบบเนี้ย บ้านๆเลย ร้อนมาก อืม โอเค ผมว่าอันนี้แล้วแต่คนนะว่าพอใจไหม ผม test ให้ดูขนาดนี้ละ คือถ้าตากแดดผมว่า อาจจะแค่ ยี่สิบ นาทีถ้าตากแดดนะ อันนี้คือ โฟร์ เค เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Full เอช ดี ผมว่าสบายอะ ชั่วโมงหนึ่งตัด สำหรับงานผมนะ ผมเหลือละ ไปแล้วครับผม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ด้วยละกัน ให้ test อะไรบอกมาอีกนะฮะ อันนี้เดี๋ยวไว้ full review คือเราจะดูในเรื่องของสเปคแล้วกันนะครับ เราไม่ได้มาให้ดู test อันนี้คือ test เป็นแบบแยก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 มาให้ดูแล้วกันนะครับ ไปละ